เข้าตลาดอีกครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาสำรวจอาหารป่าเนาะพี่น้องเนาะ อาหารป่า อาหารจากธรรมชาติเฮานะครับ เห็ดครับ มื้อนี้ก็เสียงแอดสิแปลกๆ แหน่เด้อครับพี่น้อง ฝนตกฮำครับ ฝนตกฮำ เป็นหวัดครับพี่น้อง กำลังสิออกไปถ่ายคลิปครับ ถ่ายคลิปอยู่แถวเมืองเก่าเนาะครับเนาะ เพิ่นก็กำลังจัดงานครับ ฝนตกฮำครับ เปียกเบิดครับ เป็นหวัดครับ เสียงแหบไปแหน่ นี่ครับ เห็ดครับพี่น้อง นี่ดอกงามๆ ครับ เห็ดหลายกว่าเก่าครับ เห็ดหลายกว่าเก่า เห็ดระโงกเหลืองครับ ระโงกเหลือง เห็ดระโงกขาวก็มีครับ มีแต่ดอกหนาๆ ใหญ่ๆ ครับ เห็ดสำมะปีก็หลายนะครับ เห็ดกอ เห็ดบงก็หลายครับผม เห็ดไข่ก็มี นี่แม่ค้าเพิ่นลาบปลาตองขายพร้อมครับ แกงเห็ดพร้อมครับ มาจากทางบ้านกระสบบักมี่ครับ เห็ดมีดอกงามๆ ครับพี่น้อง หลายขึ้นกว่าเก่าครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาสำรวจเบิ่งอีกครับ เข้าตลาดคือเก่าครับผม นี่ครับ เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองครับ จานน้อยนี่ เพิ่นขายจานละ 100 ถ้าจานใหญ่ๆ หนาๆ น่ะจานละ 200 ครับพี่น้อง เห็ดระโงกเหลือง เห็ดเผาะ เห็ดไข่ครับ สด หลายแฮงครับ เห็ดย่างเข้ามาก็เต็มตลาดเลยครับ ตลาดบ้านดู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ยังอยู่ที่ตลาดบ้านดู่ครับ สำรวจตลาดบ้านดู่ครับ นี่ครับ เห็ดไข่ครับพี่น้อง กำลังพอดีป่นครับ พอดีปิ้งป่นครับผม
เขาเจ้าอยู่กรุงเทพฯ แม่เราผู้หนึ่งอยู่หั่น เราหาย เราเห็นแม่เรา แม่เราเลย
ครับ งาม เห็ดกำลังจุ่มๆ ครับ เห็ดระโงกเหลืองครับพี่น้อง มาโซนทางพี้ก็ปลายังหลายอยู่ครับ เห็ดเผาะก็ยังหลายครับ เห็ดเผาะนี่บอกว่าเต็มตลาดเลยครับ นี่ครับ ปลาก็หลายครับผม มีทุกมื้อครับพี่น้อง ปลา เห็ดเผาะ เห็ดระโงก นี่ครับ ทางในนี่ก็ปลาครับ ปลายอด เห็ดเผาะครับ เต็มครับ เห็ดเผาะ บรรยากาศตลาดบ้านดู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม โซนใน นี่ครับ เฮาสิออกมาโซนตะเวนออกนี่ครับ เห็ดถ่านครับ เห็ดไคครับพี่น้อง ครับ เห็ดถ่านมีแต่ดอกใหญ่ๆ ครับ เห็ดไค นี่แหละครับ จานละ 100 แต่เห็ดถ่านนี่จานละ 50 บาท เห็ดไคจานละ 100 นะพี่น้องเนาะ ครับ เดี๋ยวเฮาสิย่างไปโซนทางนี้ครับ โซนทางตะเวนออก นี่ มีทั้งปลาทั้ง